สวัสดีครับ พีเพนะครับ วันนี้พีเพจะมารีวิวในการเปรียบเทียบของมือถือทั้ง 2 ตัวนี้ ระหว่างเจ้าตัว POCO X7 กับเจ้าตัว POCO X7 Pro หลังจากที่พี่ใช้งานมากับตัวนี้งบ 6,790 บาท กับตัวนี้ 8,900 บาท ราคาแตกต่างกันประมาณ 2,000 นะครับ พี่จะขอผมแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมาเป็นออนไลน์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ให้นะครับ บอกเลยว่าพี่ซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai สามารถกดสั่งซื้อตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ เพราะว่าพี่ก็กดซื้อมาจากลิงก์ของผมด้านล่างที่พี่แนบให้ผม บอกเลยว่าสเปคกับราคาทั้ง 2 ตัวนี้ให้มาถือว่าจัดเต็มจริงครับ บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับ บางครั้งราคาอาจจะลดนะว่าให้กดเช็คราคาล่าสุดตามลิงก์พี่ซื้อมาใต้คลิปนี้ผมปลอดภัยในการสั่งซื้อเพราะว่าพี่ก็กดมาจากลิงก์ของผมด้านล่างที่พี่แนบให้ผม วันนี้พี่จะมารีวิวในการเปรียบเทียบว่าเฮ้ยหลังจากใช้งานทั้ง 2 ตัวนี้มาจะเป็นอย่างไรบ้างครับผม อันนี้คือ X7 อันนี้คือ X7 Pro มือถือจาก Xiaomi ผม ซึ่งทั้ง 2 ตัวแล้วคุณสมบัติมีความใกล้เคียงกันจริงครับผมใช้ก่อนว่า body เป็นอย่างไรบ้างนะครับผม อันนี้คือ body ของเจ้าตัว POCO X7 นะครับ ดีไซน์ก็ถือว่ามีความสวยงามในการออกแบบมาก ซึ่งพีชอบวัสดุของฝาหลังจริงครับผมตัวนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสเปคก็ให้มาสุดจริงครับผมตัวนี้ลำโพงคู่แบบตัว Dolby Atmos CPU ให้มาคือ Dimensity 7300 Ultra งบ 6,700 ถือว่าสปีนะ ถือว่าคุ้มจริงครับ กล้องหลัง 50 ล้านเปอร์เลนตัวนี้ Sony IMX 882 ครับ ถือว่าสเปคสุดจริงครับ อันนี้คือ body นะผมให้ดูกันนะครับ นี่แรม8กิกนะผม แล้วก็รอมความจุ 256กิกเป็นรุ่น base model นะครับ พีใช้งานอยู่นะครับ นี่ อันนี้ครับผมคือครับผมหน้าจอผมหน้าจอ 6.67 นิ้วครับ เป็นหน้าจอแบบ AMOLED นะผมตัวนี้ความชัด 1.5K นะผมตัวนี้ แล้วก็หน้าจอ 110 Hz เป็นหน้าจอโค้งนะครับ นี่ครับกล้องหน้า 20 ล้านครับ ถือว่าสเปคให้มาสุดจริงครับ ซึ่งพีชอบสเปคมาก ตัวนี้ผมแบตให้มา 5,110 มิลลิแอมป์กับตัว fast charge ให้มา 15 วัตต์นะครับ ถือว่าสุดจริงครับผมตัวนี้ มาดูว่าเฮ้ย ตัวนี้เป็นไงบ้างเจ้าตัว X7 Pro ครับ ซึ่งเป็นรุ่นพี่ของตัว X7 นะครับ นี่ครับ ดีไซน์ผมตัวนี้จะมีดีไซน์ที่สำหรับพี่นะ รู้สึกว่าเกรดฝาหลังวัสดุมีความสวยงามไม่แพ้ตัว X7 ครับผม X7 Pro ทำการบ้านมาดีมากครับผม กล้องหลัง 50 ล้านเป็นเลนส์ Sony IMX 882 เช่นเดียวกับตัว X7 นะครับ นี่ แล้วก็ Ultra Wide 8 ล้านเหมือนกันนะครับผม นี่ให้ดูเลยผมว่าเป็นอย่างไรบ้างดีไซน์ครับ สามารถสแกนนิ้วมือบริเวณหน้าจอทั้ง 2 ตัวสามารถสแกนได้แล้วก็ลำโพงคู่ Dolby Atmos เช่นกันผมตัวนี้แรมเริ่มต้นคือแรม 12 กิกบวกเพิ่ม 2 กับความจุ 256 กิกผมพี่ใช้เครื่อง base model นะครับนี่ คือสำหรับพี่นะ ตัวนี้สเปคก็ถือว่าให้มาจัดเต็มจริงครับ หน้าจอผมตัวนี้ให้มาเป็นหน้าจอ 6.67 นิ้ว 1.5K สู้แสง 3,200 นินผมตัวนี้หน้าจอ refresh 110 Hz นะครับ นี่ครับลำโพงคู่แบตให้มา 6,000 มิลลิแอมป์กับตัว Hyper Charge คือ 90 วัตต์ ซึ่งความเร็วในการชาร์จสูงกว่าตัว X7 นะผม X7 15 วัตต์ ตัวนี้ให้มา 90 วัตต์ เกือบเท่าตัวผมตัวนี้นะครับนี่ถือว่าสุดจริงครับ สำหรับ CPU ผมใช้ CPU ที่เป็นความเร็วความแรงเยอะจริงครับ Dimensity 8400 Ultra ครับ เล่นเกมแล้วตัวนี้สบายหายห่วง เช่นเดียวกับตัว X7 ครับ X7 ก็เล่นเกมสบายหายห่วงครับ นี่ครับ พี่ให้ดูกันว่า body เป็นอย่างไรบ้างครับ นี่ เอาตรงนะ ดีไซน์ทั้ง 2 ตัวมีความสวยงาม X7 ก็สวยครับผม X7 Pro ก็สวยครับ นี่ครับ ให้ดูว่าผมด้านข้างนะผม อันนี้คือด้านข้างผมมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ปุ่ม power ผมด้านบนก็จะมี IR หรือว่า Remote Control แล้วก็ลำโพงครับผมตัวนี้ตำแหน่งลำโพงมีความใกล้เคียงกันมากครับ แล้วก็ที่ใส่ซิมก็ support เป็นคลื่น 5G ทั้งคู่สามารถใส่ได้ 2 ซิมนะผมตัวนี้นะครับนี่ครับลำโพงครับ นี่ ถือว่าสเปคให้มาจัดเต็มมากครับ ตัวนี้ผมในการอ่านเขียนข้อมูลเจ้าตัวนะครับผม X7 Pro จะใช้ตัว UFS 4.0 ครับ ความเร็วความแรงคือสุดจริง กับตัวแรมที่เป็น LPDDR 5X ครับ ตัวนี้ให้มาสปีดถือว่าสุดจริง อันนี้ให้ UFS เวอร์ชัน2.2 กับตัวแรม LPDDR 4X นะครับ อันนี้คือ 5X อันนี้คือ 4X นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น UFS เวอร์ชัน2.2 อันนี้เป็นเวอร์ชัน4 ครับ ซึ่งความเร็วก็แตกต่างกันประมาณหนึ่งส่วนตัว P ใช้งานมาก็ถือว่าทั้งคู่ถือว่าเพียงพอครับผมตัวนี้นะนี่ครับผมหน้าจอจะมีความแตกต่างกันนะครับผมในส่วนของหน้าจอของเจ้าตัว X7 จะเป็นแบบโค้งมนครับก็ดูพรีเมียมผม อันนี้จะเป็นแบบจอแบนครับ ขอบจอจะมีความบางนะครับผมตัวนี้ ซึ่งใครชอบขอบจอที่ติดฟิล์มง่าย ก็ไปตัวนี้ ใครชอบขอบจอที่พรีเมียม แต่ฟิล์มจากโรงงานติดมาให้เราเรียบร้อยผมตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ครับ ถือว่าหน้าจอสีสันก็สวยงามทั้งคู่ผมที่พี่ไปสัมผัสมาก็ใช้งานดีครับนี่ครับ หน้าจอความชัด 1.5K ครับผมเช่นเดียวกัน อันนี้สู้แสงคือ 3,000 นิน อันนี้ 3,200 นิน ใช้จริงก็สู้แสงไม่แตกต่างกันมากมายนะครับ นี่ครับ อันนี้ CPU ให้มาคือเป็นตัว Dimensity ครับผมตัวนี้ 730 Ultra อันนี้ให้มาเป็น 8410 Ultra ซึ่งเอาจริงแล้วเล่นเกม RoV 60 เฟรมในการปรับ ก็ถือว่าความเร็วความแรงก็สูสีกันพอสมควรครับถ้าใครเล่นเกมจัดเต็มตัวนี้บอกเลยว่าเล่นเกมจัดเต็มมากครับ PUBG ปรับสูงสุด gyro ถือว่าทั้งคู่ถือว่าเพียงพอมากถ้าเล่นเกมที่มีความแรงเพิ่มขึ้นก็คือตัวนี้ครับผม CPU มันมีความแรงเกินครับผมตัวนี้บอกเลยว่าแรงจริง คะแนน AnTuTu อยู่ที่1,700,000 คะแนนนะบอกเลยว่าสุดจริงครับผมอันนี้ CPU แรงมาก 8410 Ultra ครับความเร็วจะประมาณ Snapdragon 8 Gen 2 Gen 3 ครับถือว่าอันนี้แรงจริงครับนี่ แต่ความคุ้มค่าพี่ยังมองว่า X7 ก็มีความคุ้มค่าโคตรๆครับสัพพีนะพีชอบดีไซน์ของเจ้าตัว X7 นะรู้สึกว่ามันมีความพรีเมียมดีนะครับแต่ก็ถือว่าแล้วแต่คนชอบครับมันก็สวยทั้ง 2 ตัวผมมาดูว่าเฮ้ยเรื่องกล้องเป็นไงบ้างหลังจากที่พีไปสัมผัสมา UI ผมของกล้องก็ไม่ได้แตกต่างกันมากผมมีโหมด Pro นี่ครับมีตัวเอกสารมีวิดีโอผมแล้วก็มีรูปถ่ายแล้วก็มีภาพบุคคลแล้วก็มีกลางคืนนะผมตัวนี้มีเพิ่มเติมต่างๆครับผมซึ่งมีความใกล้เคียงกันมากทั้งคู่ผมเป็น Android ที่เป็นอันนี้ 15 อันนี้ 14 อนาคตตัวนี้สามารถรับเป็น Android เวอร์ชัน15 นะครับ นี่ ครับผมอันนี้คือให้ดูกันว่า Android อะไรครับผมนี่ครับ Android 14 กับ 15 อนาคตตัว X7 อัปเดตแน่นอนผมเป็นตัว Android เวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชัน2 นะครับ นี่ครับผมเป็นแบบว่า HyperOS เวอร์ชัน2 นะแต่ผมตอนนี้อัปเดตเป็นเวอร์ชัน1 อยู่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะขอทำการให้ดูว่ารูปภาพที่ถ่ายมาเป็นไงบ้างเนาะหลังจากที่พีไปถ่ายมานะครับให้ดูเลยว่าอันนี้ผมพีไปถ่ายมาจริงๆผมมาดูว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ครับลำโพง2ตัวเสียงก็ถือว่าดีทั้งคู่ครับ นี่ครับ อันนี้คือการเดินนะครับผม skin tone ของกล้องก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้คือการถ่ายวิดีโอกล้องหน้านะครับผมก็ถือว่าลำโพงนี่ครับ
ก็ประมาณนี้ครับผมอันนี้คือช่วงเวลาคือประมาณ
เสียงก็ถือว่าดีครับ เห็นไหมว่าเสียงดีมาก
6 โมงเย็นนะครับ ก็ถือว่า
นี่ครับอันนี้
ดีมากครับมือถือตัวนี้นะครับ
เห็นไหม
นี่ อันนี้คือเสียงจากไมค์ built-in เลยนะครับ นี่เลย
เห็นว่ามันดีทั้งคู่ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 ถือว่า
คุณสมบัติ
skin tone ดีมากๆครับขนาดช่วงหัวค่ำแล้วเนี่ยแสงไม่ค่อยมีครับ
เห็นไหมว่า คือสัพพีนะเสียงไมโครโฟนดูดเสียงดีมากครับ
ถือว่าเก็บสีสันได้ดีมากอ่ะโอ้โหเก็บ
คือกล้องหน้าทำ bokeh นั่งชัดหลังเบลอก็ถือว่าสุดจริงครับผมตัวนี้นะนี่ คือพีครับผมใช้งานจริงมาถือว่าเป็นคุณสมบัติที่พร้อมมากแล้วก็ใช้งานได้ดีจริงครับพี่ผมชอบ AI มาก AI ในการลบวัตถุทั้งคู่ก็ถือว่าทำการบ้านมาดีมากครับแต่ถ้าฟังก์ชัน AI ในการใช้งานที่ฟังก์ชันเต็มตัวนี้คือ AI ที่เป็นเวอร์ชันเต็มของ Camera ตัวนี้ก็เป็น AI ที่ใช้งานนะผมเวอร์ชันเต็มเช่นกันซึ่งบอกเลยว่าอัปเดตถ้าตัวนี้อัปเดตเป็น Android 15 ก็สามารถใช้คุณสมบัติทั้งหมดของตัว X7 Pro ได้เช่นกันนะผมตัวนี้ ซึ่งพีชอบมากครับผมในการลบวัตถุนี้ครับปุ๊บเดี๋ยวผมแล้วก็ผมลบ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 นี่ครับซึ่งอันนี้คนละรูปของผมนี่ปุ๊บนี่ครับมันจะมีความเนี้ยบผมในการลบที่ดีมาก อันนี้ขอผมชื่นชมว่าคือทั้งคู่นะสับพีนะ AI ถือว่าสุดจริงครับ คือ 10 เต็ม 10 พี่ให้เลยว่า AI คือมันจบครบแล้วก็ใช้งานได้ง่ายจริงครับผมตัวนี้นะครับนี่ครับผม AI บอกเลยว่าใช้งานสับพีนะถือว่าลบวัตถุลบบุคคลถือว่าสุดจริงครับ แล้วพี่ผมชอบอีกคือ Sky Shot ครับ ผมให้ดูกันว่าพี่ผมถ่ายรูปมา นี่ครับ พีไปถ่ายรูปมาผมตัวนี้ Sky Shot ผมตัวนี้มันสามารถทำ AI โดยการเพิ่มตัวท้องฟ้านะครับแบบนี้ ซึ่งเราก็สามารถใช้ผมใช้ AI ได้ ซึ่งตัว X7 X7 Pro คือคุณสมบัติบอกเลยว่าสุดจริงครับตัวนี้นี่ครับปึ๊บดูนะ AI ผม ซึ่งต้นไม้มันก็ไม่ลบด้วย ถือว่าสุดจริงครับผมตัวนี้ AI เพียง10 เต็ม 10 เลยทั้งคู่ถือว่า AI ดีมาก อันนี้ชื่นชมครับ บอกเลยว่าสุดจริง สุดจริง ๆ ครับ คือเรื่องกล้องนะพี่ให้เป็น The Best ทั้ง 2 ตัวเลยว่างบ rate ราคา 8,900 กับงบ rate ราคา 6,700 คือสามารถชนะรุ่นอื่นได้อย่างสบายผม คือมันจะสูสีกับเจ้าตัว iQOO Z9 นะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าให้มาสปีดถือว่าเพียงพอผม เรื่องแบตเนาะแบตอันนี้ให้มา 5,110 มิลลิแอมกับ fast charge 15 วัตต์ อันนี้ให้มา fast charge 90 วัตต์กับแบต 6,000 ก็ถือว่าเพียงพอครับ แบตอึดเล่นเกมถือว่าในการจัดการพลังงานทั้งคู่ถือว่าดีมากครับ ซึ่งพีสัมผัสมาถือว่าสุดจริงครับ มาดูว่าเฮ้ยความเร็วในการเข้าแอปเป็นอย่างไรบ้าง พีก็เคลียร์แอปพลิเคชันผมมาดูว่าเดี๋ยวผมแอปค้างภาพนะครับ 3 4 ปุ๊บ เห็นไหมว่ามันความเร็วมันสูสีกันมาก มันแทบจะไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับปุ๊บ นี่เห็นไหมว่า คือมันสูสีกันผมในการใช้งานเรื่องแอปนะครับผมปุ๊บ นี่ครับ มันก็ส่วนต่างกันน้อยมากครับ แต่ก็ถือว่า CPU ตัวนี้มันก็มีความแรงมากกว่านิดนึงครับ แต่ใช้งานจริงบอกเลยว่าเพียงพอมาก support แอปธนาคารทั้ง 2 ตัว ถือว่าเพียงพอมาดูว่า เฮ้ย เรื่องเสียงเป็นไงบ้างผมพี่จะขอทำการทดสอบเสียงว่าเสียงของทั้งคู่เป็นอย่างไรบ้าง โดยเอาไมโครโฟนไว้บริเวณด้านบนของตัวเครื่องนะครับ นี่มาดูว่าเสียงจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้คือ X7 นะครับ
Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
ถือว่าเสียงให้มาจัดเต็มมากครับ X7 เสียงเบสคือดีมาก อันนี้ขอชื่นชมมากครับ มาดูเจ้าตัว X7 Pro ครับ
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 Yo, go, go, go. Hustle hard.
ถ้าเสียงเบสมีคุณภาพนิดนึงก็คือ X7 Pro แต่สำหรับพี่นะ ตัวนี้ก็ถือว่าเสียงดีมากๆแล้วนะครับผม นี่
Go,
คือเอาตรงนะ
go.
ไม่ได้แตกต่างกันผมเรื่องเสียงถือว่าทั้งคู่เป็นลำโพงแบบตัว Dolby Atmos ที่คุณสมบัติบอกเลยว่าใช้งานมาถือว่าสุดจริงครับ มาดูว่าเฮ้ยหน้าจอเป็นอย่างไรบ้างเมื่อเราเปิดสูงสุดในการรับชมตัววิดีโอใน YouTube นะครับ นี่ นะครับพี่ผมจะขอให้ดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างผมในการ support 4K ครับผมตัวนี้แล้วก็เป็นตัว 60 เฟรมเลย สูงสุดครับมาดูว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมนี่เปิดแล้วผมเปิดให้ดูใหม่เลยนะครับพี่ผมจะขอทำการลดแสงตัวไฟนะผมทำการแบบนี่ครับเบาแสงก่อนให้ดูนะครับหน้าจอบอกเลยว่าทั้งคู่ถือว่าสีสันมีความสวยงาม แล้วก็skin tone ถือว่าสุดจริงครับ สุดจริง แล้วก็ผมทั้งคู่สามารถ support เป็น Wi-Fi 6 แล้วก็ Bluetooth เวอร์ชัน5.4 มีตัว NFC ด้วย ซึ่งมันเหมือนกันมากครับ บอกเลยว่าสเปคมีความใกล้เคียงกันจริงสับพีใช้งานมา แถมกล้องก็skin tone มีความใกล้เคียงกันมา ตัวนี้ถ่าย 4K นะผม 30 เฟรม ตัวนี้ถ่าย 4K 60 เฟรมได้นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่พีผมใช้งานมา perfect จริงนะผมดังนั้นบอกเลยว่าพี่ใช้งานมาเองซื้อเองรีวิวเองของมือถือทั้ง 2 ตัวนี้ ถือว่าเพียบพร้อมแล้วก็ใช้งานได้สุดจริงๆ ใครชอบหน้าจอโค้ง มีความพรีเมียมก็ไป X7 ใครชอบเล่นเกมแบบจัดเต็ม แล้วก็หน้าจอแบบไม่ใช่โค้งติดฟิล์มง่าย ก็ไปตัว X7 Pro นะครับ ซึ่งพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ให้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ